ทุกคนแชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปใครเข้ามาแล้วนะครับแชร์ไปนะครับใครเข้ามาแล้วแชร์ไปนะ ปึ๊บ ขอกินน้ำกินท่าแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ขอกินน้ำกินท่าแป๊บหนึ่งนะ แชร์ไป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  เดี๋ยวคุยไปก่อนแป๊บนึงขอกินน้ำกินท่าปัสสาวะแป๊บนึง
โอเคโอเค test วอ test วอ ทีนะครับนะเข้ามาแล้วนะครับนะขอคนละ1แชร์นะครับนะช่วยกันแชร์หน่อยนะครับนะ5แชร์นะครับนะ5แชร์เปิดสาธารณะหน้าเฟซตัวเองนะครับนะรับ100 บาท3รางวัลนะครับนะ
นะทุกคนตามที่เฮียบอก นะครับ5แชร์หน้า Facebook ของตัวท่านเอง เปิดสาธารณะ เดี๋ยวเฮียแจกไทยไร แชร์ไปแชร์ไป ไปเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาเอาเลยดีกว่าเริ่มเลยดีกว่า5แชร์หน้า Facebook เปิดสาธารณะนะครับ แจกไฮไลท์นะครับกี่คน กี่คนนะเฮียกี่คนนะ นึกว่าจอค้างไม่ค้าง
3รางวัล3รางวัล
โถ่ โทรศัพท์ร้อนจีเปิดอะไรไม่ได้3รางวัลนะครับ สวัสดีครับ
เอาแบงค์ออกเลยลอม
ขอวาง power bank ก่อนผมขอวาง power bank ก่อน วางไว้นี้แหละไม่หายหรอก สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ
เขายังโทรเข้าอยู่อีกเหรอรอม
ไม่มีแล้วเฮียไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ลุยเข้าไปรอมลุยเข้าไป
โหยนึกว่ากล้องแม่งกลับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ สวัสดี มีใครอยู่ไหมครับ เฮ้ย เงาใครอ่ะ เฮียเห็นเงา เดินมาตรงประตู ใครอ่ะ
ใช่เหรอ
เออเป็นเงาขา ใครอ่ะ นี่กูปวดหัวกับไฟฉาย สวัสดี เสียงประตูมันมีเสียงประตู มีขาดำอยู่ในบ้านใช่ผมก็เห็นทุกคน เสียงหน้าต่างเสียงหน้าต่าง เฮียมันมีเสียงหน้าต่างเสียงประตู ซันจิขาดำป้ามึงสิ ยิบหาย หัวกูจะปวดไม่ใช่ สวัสดีครับ โถไฟฉาย เฮียกูไม่ชาร์จมาอีกแล้ว สวัสดีฮะ โหไฟ แฟลชก็เปิดไม่ได้ ไฟก็ขีด ชิบหายกันละทีนี้แป๊บนึงขอเปลี่ยนถ่านก่อนทุกคนขอเวลาสักครู่หนึ่งขอเปลี่ยนถ่านก่อน ไฟก็ขีด แป๊บนึงทุกคนแป๊บนึง เฮียไม่ชาร์จไฟ
ชาร์จให้ลอมพี่ชาร์จเต็มนะ
ชาร์จเต็มอะไรอ่ะมันไม่ติดเนี่ย นี่แจ่มเลยเป็นไง โธ่ ไม่ยอมรับความจริงตลอดเลยเฮีย โธ่เนี่ยแจ่มด้วยไฟแจ่มไหมทุกคน ดูดิ โธ่แจ่มจวงเลยอันเนี้ย เฮียไม่ชาร์จไฟ ทุกคนคอมเมนต์เลยเฮียไม่ชาร์จไฟ สวัสดีฮะโอ้ยกระบอกนี้เอาอีกแล้ว ลุยอยู่แล้วทุกคน สวัสดี กูไม่ชอบประตูเลยอะ
ร้อน
อะไรเล่า คิดจะวอก็วอ คิดจะวอก็วอเฮียพูดเบาๆ เฮียผมยังไม่ได้โดนประตูเลย เฮ้ย ใครอะ
เปิดเลยครับเปิดเลยเปิดเลย
กูรู้แล้วสั่งกูจริงๆ
เสียงโคตรน่ากลัวเลยจัด
ดูเสียงดิ ดูเสียงดิ เฮียวันนั้นผมว่าผมเอาชุดแขวนแล้วเรียบร้อยแล้วนะ
บอกมึงเดินมึงเดินดูตรงนั้นแล้วทำไมมึงมาจบอยู่ตรงนี้วะพี่ยังงงเลยโอ้จุดเกิดเหตุไปอยู่ตรงนั้นนะ
ผมเห็นขาไงเฮียมันมีขาดำ ไม่ใช่มันมีขาแบบเป็นเงาอ่ะเป็นเงาเดินอยู่ในบ้าน ไฮ ฮัลโหล
อ๋อใช่เหรอใช่เหรอ
สวัสดี มีใครอยู่ไหมครับ ออกมากูจะเตะไอ้ดิ้นเลย
ไอ้ล้อม5แชร์เปิดสาธารณะนะไอ้ตี
5แชร์นะครับ
5 แชร์เปิดสาธารณะและแชร์หน้าเฟซตัวเองนะครับนะ
เปิดสาธารณะหน้า Facebook นะครับ ซ้ายมือไหนวะ ซ้ายมือก็ข้างนอกเนี่ยที่ผมเข้ามาเนี่ย ออกมาดิ กูเตะให้ดิ้นเลยที่อยู่ในเสาเนี่ยออกมา ออกมา กูจะเตะให้ หน้าไหม้เลย เฮ้ยใครอะ
อะไรไว้ล้อม ล้อม
เฮียประตูมันปิดแล้วผมก็เปิดพรวดออกมาเลยเนี่ยไม่มีใครเลย อะไรวะ แชร์ดิ คอมเมนต์เนี่ยขอดูข้างหลังพี่หน่อยไม่แชร์ คอมเมนต์เหลือเกินแชร์สิจ้าหนูจ๋า5แชร์เยียวก็แจก ทำไมไม่แชร์กันเรา พูดแล้วกูขึ้นว่ะ ทำไมเฮ้ย เฮียจะพังว่ะแม่งจะพังว่ะ เฮียแผ่นนี้จะพัง
มึงจะไปโยกทำไมนะมึงจะไปโยกทำไมล่ะไอ้ล้อม
เนี่ย ระวังนะเดินเดินเนี่ยระวังนะบอก พรวดลงไปไม่รู้ เฮียรอยแดงๆยังอยู่เลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ล้อมเอาดีๆไอ้ล้อมเอาดีๆล้อมใจเย็น
เฮ้ย ออกมาดิ มาดิ มาดิมีตรงไหนพวกวันนี้กูโผล่ตรงนั้นแหละมา กูไม่กลัวหรอกวันเนี้ย วันนี้กูมึน ไอสัตว์เลอะหมดเลย เหม็นด้วย เลือ เฮีย เฮียมือเน่า อุ้ย มุดมันเหม็น เดี๋ยวโอ้ยน้ำอยู่ ทนแชร์ไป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  แชร์ไป โคตรเหม็นเลยอ่ะ ไม่ออกด้วยกลิ่น ฮัลโหล เหม็นมาก เนี่ยมันเป็นขยะ เอ้าอีนางเอ้ย ตกอยู่นี่ เนี่ยมันเป็นขยะทิ้ง นี่ก็ทิ้งเนี่ยมันเป็นขยะเนี่ยว่ายอะไร ทิ้งแม่งให้หมดเนี่ย โอ้ เหม็นว่ะ กลับกล้องให้ดูหน่อยได้ยินเหมือนเดินแทรกหลายครั้งแล้วแชร์สิจ๊ะ ZB แชร์สิจ๊ะ ZB ไม่ขึ้นผู้แชร์เลย สั่งอย่างเดียวเลย เฮ้ย เฮียผมเพิ่งเคยเห็นรูปว่ะ รูปอะไรอ่ะ
ลูกคนตายล้อมลูกคนตายล้อมระวังด้วยระวังด้วย
เหม็นมือ เฮ้ยแต่มันไม่เห็นหน้าแล้วมันไม่เห็นหน้าแล้วทุกคนดูดิ เหม็นว่ะ โคตรเหม็นเลย เห็นปะมีใครเห็นรูปปะ มีใครเห็นรูปปะ นี่เห็นรูปปะ เฮ้ย อะไรล่ะ ทำไมเฮี้ยนเหรอ เฮี้ยนนักเหรอ คนเขาดูรูปอยู่ ใช้รูปอีกใบแล้วว่ะทุกคน เดี๋ยวผมขอดูก่อนมันให้ดูได้เปล่า ดูได้ดูได้ดูได้ ใกล้ๆใกล้ๆกลับกล้องให้ดูหน่อยผมแชร์แล้วกูขึ้นกับมึงจริงๆผู้แชร์ขึ้นหรือยัง ฮะ ผมแชร์แล้วครับโอเค แชร์ดีมาก นี่ผมกลับกล้องให้ดูกลับกล้องให้ดู ชัดเจนแล้วนะ ชัดเจนแล้วนะกลับแล้วนะ กลับแล้วนะ แชร์นี่แชร์แล้วสั่งเนี่ยโอเค ไม่แชร์ไม่ต้องสั่ง ตรงสี่เหลี่ยมเห็นเป็นฝ่ามือเด็กฝ่ามือเนี้ยมันมีตั้งนานแล้ว มันมีตั้งแต่วันก่อนแล้ว เอาชุดแขวนชุดให้เขาก่อนชุดอันนี้เน่าแล้ว เดี๋ยวเขาหาว่ามาทำให้เขาพัง แขวนชุดให้เขาก่อน ชุดเขียวไปไหนวะ เห็นเขาบอกแม่ชอบลำเหรอจ๊ะแม่ แม่ชอบลำเหรอ เมื่อกี้มันเห็นผมเลยอันนี้หรือเปล่า กูจุดแม่งหมดกำเลย ทุกคนแชร์ไปผมจะจุดธูปนะครับจุดธูปเรียกได้มาผมจะจุดธูปเรียกนะ ผมจะจุดธูปเรียกนะครับ ไฟแช็กอยู่ไหนวะ ไฟฉายหัวจุย จุดมันอย่างเงี้ยแหละ ใครอะ วิญญาณที่อยู่ณที่แห่งนี้ถ้าท่านอยู่ออกมาครับผมอยากพบอยากเจออยากเห็นอยากสัมผัสเข้าสิงกูเลยถ้าทำได้นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมภเวสีที่อยู่ณที่แห่งนี้ ทำอะไรก็ได้ครับ อยากพบ อยากเจอ อยากเห็น
ลองเสียงอะไรวะลอง
เฮียมันเหมือนมีคนเดินอ่ะ มันขย่มอ่ะ เฮียมันเหมือนมีคนเดินว่ะ พื้นมันยวบ เฮ้ยใครอ่ะ ใคร เฮียมันเหมือนมีคนเดินมันยุบยุบแบบเนี้ยเดี๋ยวผมทำให้ดูทุกคนนะ ไม่ออกมาใช่ไหมเดี๋ยวกูเข้าไปเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เอาอีกแล้วเฮีย อย่าดับ
ล้อม ล้อม
เฮ้ยไฟฉายจะดับอีกแล้ว
ไฟมันตกเองเหรอล้อม
ใช่เฮียใช่ใช่ใช่ อย่าดับนะมึง อย่าดับนะมึง ติดแล้ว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 สว่างแล้วสว่างแล้ว ใครอ่ะ
เอาเรื่องไว้เอาเรื่องไว้
เฮียมึงเหมือนมีคนเดินเนาะ เฮ้ยเฮีย เฮียใครผลักไม่รู้ว่าดับไปแล้วเฮีย เฮ้ย
ล้อมล้อมล้อมมีสติล้อมมีสติใจเย็นล้อม
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ล้อมใจเย็นก่อนล้อมล้อมใจเย็นก่อน
เฮ้ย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 ตัวตับอยู่ไหนวะกล้องอยู่ไหน กล้องอยู่ไหน กล้องอยู่ไหนวะ
พี่กำลังจะเปิดผีเข้าไปพี่กำลังจะเปิดโผกับผีเข้าไปล้อมใจเย็นใจ
กล้องอยู่ไหน เฮียเฮียกล้องอยู่ไหนไม่รู้มองไม่เห็น มองไม่เห็นเฮีย ไม่มีทางมองไม่เห็นทางว่ะทุกคน มองไม่เห็นทาง เฮ้ยดับอีกแล้ว ดับอีกแล้ว มืดหมดเลย ดับอีกแล้ว ดับอีกแล้ว
ล้อม พี่เปิดบวกกับผีแล้ว
กูรู้แล้วเฮีย เฮ้ย
ตายอย่างมืดเลยอย่างมืดเลย
ดับ ติดดิวะเฮ้ย
เดี๋ยวมาแจกในบวกกับผีแล้วล้อมเดี๋ยวมาแจกในบวกกับผีแล้ว
ดับอีกแล้ว กูรู้ ดับอีกแล้ว เฮีย เฮีย เฮียเฮียอยู่ไหนเห็นแสงแล้วเห็นแสงแล้วเห็นแสงแล้ว เฮียเฮียไฟดับ
เดี๋ยว รถกันเนี่ยติดไหม
ไม่ติดติด ไม่ติดเดี๋ยวจะพยายามทำอันนี้ของผมน่าจะเปิดแฟลชได้อยู่ตอนนี้บวกกับผีไรแล้วนะครับบวกผีไรแล้วนะเดี๋ยวให้เฮียไปแจกด้านนอกก่อน เฮียแจกก่อนไหม
แจกของเลยแจกเลยก็ได้หรือ
แจกก่อนเลย
เราจะไปแจกในนี้มันนานนะดิไปแจกในบวกกับผีเหมือนกัน
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวยกยอดไปแจกบวกกับผีเลยนะครับยกยอดไปแจกบวกผีเลยใครเฮ้ยใครที่ยังไม่ได้แชร์นะครับใครที่ยังไม่ได้แชร์นะใครที่ยังไม่ได้แชร์
เฮ้ ย
คนเป็นผีตอนนี้รีบแชร์ก่อน5แชร์หน้า Facebook เปิดสาธารณะ
ล้อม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 
5 แชร์เอ้ยกูรู้แล้วเฮีย
ล้อมคนเหรอ
ไม่ใช่คนมีผมคนเดียวเนี่ยแชร์ไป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 คอมเมนต์บอกชุดเขียวชุดเขียวอะไรวะแชร์ไปแชร์ไปเดี๋ยวผมจะลงแล้วตอนนี้บวกกับผีอะไรแล้วบวกผีอะไรแล้วเดี๋ยวเอาหน้าเพจให้ดูชุดเขียวหายชุดขาวหายอะไรวะ
เฮ้ยเขียว
ผมไม่ได้ทันดูไฟมันดับ
โดดมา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 บวกกับผีโดดมาบวกกับผีเข้ามาแล้วแชร์หน่อยแชร์หน่อยช่วยแชร์หน่อยนะครับนะ
ไปเจอนี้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 ไปเจอในนี้นะไปเจอในนี้
การเชื่อมต่อช้าอินเทอร์เน็ต
ไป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 
มันขึ้นเลย
โอ้โห